สวัสดีกับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับผม วันนี้พาพี่พาน้องไป ดูแยบตอนเช้าครับผม นี่ครับเป็นสระหลังบ้านครับผม ไปครับ เสียงเครื่องไฟเขามีงานทำบุญกันครับ อยู่ห่างบ้านก็ประมาณกิโลหนึ่งครับ ไปครับ ไปดูแยบกัน นี่ครับผมเป็นหมายหลังบ้านครับเป็นสระลูกไม่ใหญ่แล้วครับเนี่ยครับ ทุกปีกบมันเคยเข้ามารวม เคยดักกิน อาทิตย์หนึ่งได้ตัวสองตัวก็พอได้กินครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีตัวมาให้หรือเปล่าครับผม เป็นหลังบ้านผมเองครับผมนี่ครับ นี่เป็นบ้านพ่อตาครับนี่ครับ บ้านผมอยู่ช่วงโน้นครับผมเป็นห้องเล็กๆครับผม นี่ครับ สระลูกไม่ใหญ่แล้วครับ ช่วงที่แล้วฝนก็ตก มากครับผมปลาก็ บืนขึ้นมาเข้ามั่งครับก็พอมีครับ นนครับ แอบครับผม เอ้า เมื่อกี้มีกบโดดมาแอบครับผม ขนาดสว่างแล้วครับ ยังมีตัวกระโดดมาเลยสงสัยยังไม่เข้าดี นะครับ กระโดดเมื่อกี้ครับผมเห็นกระโดดเมื่อกี้ตัวไปที่ปากลูก ปากแอบครับผม ครับ เดี๋ยวรอสักพักก่อนครับผมเผื่อจะเข้าตอนเช้าครับ โอ้ยังไม่ยอมเข้าจริงครับผม จะมีตัวหรือเปล่าในนั้นยังไม่รู้เลยครับ รอสักพักก่อนครับ ครับบรรยากาศครับผม ครับบรรยากาศหลังบ้านครับผมนี่ครับ ฝั่งโน้นก็มีสระครับ สระเล็กๆครับฝั่งโน้นครับ ฝนตกที่แล้วก็ มีสระฝั่งโน้นเลี้ยงปลาดุกไว้ครับ มาเข้าสระเนี่ย น่าจะเลยมาสระผมมั่งครับ น่าจะมีครับยวบยวบยวบ ครับเดี๋ยวรอสักพักครับผมเมื่อกี้เห็นโดดเข้าไปตัว น่าจะมาเข้าช่วงเช้าครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ครับ เสียงเงียบไปแล้วครับ สงสัยจะเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวลองไปลุ้นครับผม มีลุ้นครับมีลุ้นน้ำกระเพื่อม ใส่ไปลูกเดียวครับลองดูครับ ทุกปีเคยมาให้กินเรื่อย นี่ครับ มาดักไว้เมื่อคืนครับ2 ทุ่มประมาณ2 ทุ่มผมมาดัก เอาไปฉายมาส่องดูมัน พอจะมีตัวเลยลองมาดักดู ใบยูคาปิดเลย มีครับมีครับมีลุ้นครับ ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าเงียบไปเลยต้องใส่จะเข้าแล้ว มา มีครับมีครับมีครับ โอ้หลายตัวครับหลายตัว หลายตัวครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ พอได้แกงนะครับนี่ครับ โอ้3 ตัว 4 ตัวแล้วมั้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวครับผม3 ตัวครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ พอได้แกงครับนี่ครับ ใส่ปลาหมอลูกปลาหมอไว้10 ตัวเลยครับนี่ครับ ตัวดีๆตัวครับตัวเล็ก2 ตัวนะ เดี๋ยวต้องปล่อยไว้ก่อนครับ ว่าจะไปแกงไม่เอาไปแกงนะครับผมตัวยังเล็กอยู่ครับเดี๋ยวปล่อยไว้ เดี๋ยวให้โตสักหน่อยก่อน ค่อยมาเอาไปกินครับ นี่ครับตัว ปล่อยไว้ก่อนครับผม ไม่ค่อยใหญ่ครับ เดี๋ยว อยู่ในสระนี้ครับคงไม่ไปไหนครับผมเดี๋ยวเวลาโตๆค่อยมาเอาไปกินครับนี่ครับปล่อยไว้ก่อนครับ มีตัวนี้ครับ ตัวดีครับผม ไม่พอกินครับผมเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับผม ปลา10 ตัวยังอยู่ครบครับเข้าไปกินไม่ได้ครับเนี่ย ทีนี้ก็เอาไป เลี้ยงให้อาหารครับเดี๋ยวไว้ออกดักกบข้างนอกครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่ามาดัก ลองดักดูครับผม ก็พอมีตัวครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ เลี้ยงไว้ก่อนครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยครับสมชายคนชัยนาทครับผม วันนี้สวัสดีครับ